Remap นะครับ เชฟตาหวาน ตาสองชั้น รถเดิมๆมีท่อไปเดียว โอ้ย รถสะบัดนะครับ รถเยอะ รถเยอะ
รถผ่านเลย
เส้นวัดธรรมกายรถเยอะนะครับ มี ม็อบนิดหน่อย พี่ลองกดหน่อย กดเลย ควันออกบางๆโชยๆนะครับ รอบขึ้นไว เร่งตึงเปี้ย เป็นไงบ้างครับพี่
ได้พี่
<laughs> แรงนะครับ
ได้เลย
<laughs> ได้เลย ดีกว่าเดิมเยอะไหมพี่
ดีเยอะเลยพี่
ติดเท้าเลยนะ
อืม
ถูกใจนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ